งาม มึงอันขี้ลาย
จะมาตีกับกูบักฮาขวา มึง มาโปดนะโพ
เฮ้ย
เป็นน้ำมึงหาแล้ว
โอ้ โอ้มันหายมันก็มาแห้งแท้
มันเป็นน้ำมึงหาแล้วบักฮาขวามึง เป็นน้ำมึงหาแล้ว
โอ้ย
เป็นน้ำมึงหาแล้วบักฮาขวามึง
ควาย คือมาอันตรายแท้เนาะ
กูมึงใส่โพดใส่โพดกูเด้อ
โอ้มึงจะขึ้นเชกูเด้อจะให้
เพื่อนแก้ว
จะให้กูขึ้นขึ้นเด้อ
เออ
จะให้กูสูนเด้อ
เออ
มึงมานี่มึงมานี่ มึงกับสมกับนางเอกสมพ่อว่าบัวได้การได้งานเป็นนอนมึงนี่ละเอียดนี่เอ้ยเห็นบ่
มันอีหยัง
มึงถือตีกูบางนี่บางนี่ นะ เออมึงเป็นจังไดมึงว้ายอีอันนี้อีปากมึงเอ้ยล้มล้มล้ม โอ้ยโอ้ยตายพี่น้องแล้ว โอ้ยเนาะ เสียหน้าเสียตาคอยเบิดบาดนี่ โอ้ย โอ้ยบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอหย่าง ฮักษาไว้ในร่มน่ะอายเพิ่นแน่เพิ่นก็มีคือกันน่ะแน่ว้าย พ่อเอ้ย
เป็นยังไง
เฮ้ย แม่ไผมาบ้านมาเฮือนเฮา
มันโจรบ่
เฮ้ย โอ้ย เออเอาไม้ไปให้เพิ่นแน่ ระวังเด้อ เออถอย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 มาเออ
โอ้ย เอา มาถึงอยู่บ่เฮานี่
อันมันก็เด้อน้องอยู่ที่ท่าเด้อ
นี่มาหมอลำหมอลำ
โอ้คือซีเมนต์
คือจากมาจ้างการจ้างงานตอนนี้แม่
เบิ่งผู้หน้าตาดีจังซี่คือซีเมนต์เจ้าภาพ
เออ
เบิ่งสงสัยเขาสิมาจ้างงาน เออมาจ้างหมอลำเขาดิเอออยู่ที่ท่าเด้อไอ้จะไป
คือว่ามีคณะหมอลำหมอลำอยู่นี่
มีหมอลำมีอยู่ โอ้ สบายดี thank you
โอ้ยเจ้าว่าแท่งคิว
โอ้ thank you สอดขมับ
นั่น
แทงตัดละสอดปอด
โอ้
แทงตลอดตลอดละมีแฮมีแฮ
เล่าครับ โอ้ โอ้สมัครเป็นแท็กซี่ อันนี้บอกคณะหมอลำ
แม่นแล้วโอ้ เป็นเสียไงบ่โอ้
เจ้าไปเป็นเจ้าภาพมาจากการจ้างงาน
โอ้ยมาถึงแล้วโอ้ยมาถึง
ถึงแล้วบ่นี่
เจ้าภาพเสียใหญ่เพิ่นจะมาจ้างหมอลำ
นั่น
เขามาจากหมอลำ รอบ่
เราบ่รอกับมึงอยู่ที่ทางกูกูจะไปเรียกว่าเรียกเรื่องการแต่งงานคืนกับกูสิปรึกษาเอง
เออ
มึงอยู่ซื่อๆ
เจ้า
อ่า เอ้ยสบาย ดี
เจ้า
เออ
สบายดี
อันนั้นไทยอะไร
อันนี้มือปืน
มือปืนไม่
แม่น
คือว่าเอาปืนมานั่งใช่
ไว้เอามาป้องกันก่อนดีละถือเงินมาหลายมาจากหมอลำเงินเงินเงิน
โอ้ย โอ
เออ้
ยเงินไหล อันอันจังซี่อันเจ้าภาพอันเสีย
มา
อัน วงไฟนี่ก็มีแต่พระเอกนางเอกงามๆหนุ่มๆหล่อ
ป้าโถ
ๆเสียงก็ดี
เสียงกะดีล่ำกำวัน
เออ รับกระมวล
อุ้ยอยากฟังนี่เนาะ
โอ้ยอยากฟังบ่
มันมีโตมีตังในบ่นี่
อัน อันอันขอถามเลยเถอะ
ฮะ
อันจุดประสงค์นี่สิจ้างหมอลำนี่ไปรับงานอีหยังเนาะ
จุดประสงค์ของข่อยนี่มาจ้างหมอลำสิไปรับงานแจกหาหมา
โอ้ย ให้เค เจ้าภาพมาจ้างหมอลำเขาไปจ้างลำใส่งานอันงานหมา
เออ
เขามาจ้างงานหยัง
นั่งผู้เดียวบ่เป็น
งานหมาตายเพิ่นละ
เมื่อได้ทางมางานถ่ายพี่น้อง
มาจากไหน
เออโอ้ยอันเจ้าภาพ
เจ้า
เอออันที่จ้างไปมือวันที่เท่าไหร่เดือนใด
วันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ด
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดเออ
อืมแห้มเจ็ดคำ
เจ็ดคำเออเขามีแต่เจ็ดกับเจ็ดเนาะเออบ่มีแปดบ่
เจ้า บอ
เออ
มาจากไหนบ้างอยู่ไป
เออว่าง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 ตลอดเลย
นี่
อันทักซี่เด้อ
เจ้า
โอ้ยน้องมาสองคนตังค์ไม่เดียวเนาะคอยไปสอบหาตังค์มากระดึง
แมน เจ้าเจ้าเจ้า
เอออยู่ในทางเค้ก อันเริ่มกับเจ้าภาพหาเด้อ
เออไปแล้วไปแล้วอ่ะแล้วพาไปแล้วไปเลย
เออ
จะได้มอแล้วเดี๋ยวพี่น้อง
เสียหมอลำมัน
สี่รอบครับพี่น้อง
หมอลำไปจ้างงานก็นี่แม่ไปมานอกมาแต่เดียวหอดไต้มาพอ
สบายดีอา
เจ้าสบายดีโอ้นางเอกหมอลำนี่
มารอแต่
เอออันเข่งให้เจ้านางร่วมกับเจ้าภาพเด้อ
เออ
เออแล้วเจ้าภาพเพิ่นสิเอาแบบเรื่องใดเรื่องใดล่ะไอ้สิเป็นผู้รับให้เพิ่น
เออก็จะสั่นเลย
จังซี่อ่านางกับเจ้าภาพเด้อเพราะว่าตังไม่เดียวมันบ่พอกันบ่ควยกัน
เจ้าเจ้าเจ้าพอเป็นอย่าง
เออ เออจังซี่นี่อันนี้เป็นไม้แป้นเนาะอืม
เจ้า
แล้วนั่งแล้วก็เป็นตังเลยบัดนี้
นั่งนั่งแบบนี้
อ่านางคนละส่วนเจ้าก็นั่งส่วนนั้นเมียข่อยก็นั่งส่วนนี้ใช่ไหม
นั่งพ่อกันบอก
เออนางพอกันให้ข่อยนับกันเด้อ
เจ้า
เออเอาเกียม เกียมนั่ง
เอา
หนึ่ง
เจ้า
หนึ่งครึ่ง
ไหว ต้องมาจากสั่น
สอง
เจ้า
สามเออ
อ่า หนังพอดีพองาม
พอดี เอออย่าอย่าอย่าเด็กอย่าตีดื้อ
โอ้ยตังตัวนี้ เจ้าเอาจังสิ
เออ ฮะ
คอยอยากฟังเสียงรับก่อน
มาฟังเสียงรับ
เจ้าคันรับดีของกสิจ้าง
เออรับดีจังจ้า
คันรับบดีพี่จ้าง
เออโอ้ยเสียงดีแน่นอน
เจ้า เอาละบัง
เออ อันไอ้มึงก็ดูซื่อๆ ไม่พี่น้องหัวขวัญยังละบัน
เขา
เอาอีห่านี่ก็ได้กูเบิ่งมึงละคือลิงคือลิงเนี่ย
โอ้
มืออื่นจะเอาไปคืนกุ๊กผ้าไว้
เอารับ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 เดี๋ยวฟังเสียงรับหนึ่งมาพระเอกจะเป็นพระเอกคนนี้
ไอ้ฟังรับแล้วเนาะ โอ้คอยนี่ละพระเอกเออ
ที่ เอารับเบิ่งเสียงพระเอก
เสียงดีแน่นอน
เจ้า
<coughs> เช็คลูกพ่อไว้ โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้า
ว้าย คอยว่าจ้าเขาล่ำแบบ
ว้ายโอ้ยเรียกใครตายคักๆมาดิ โอ้ย
จะมาเป็นสร้างบัตร
เอาซักละบันโอ้ยลุกไปละเอ้ยลุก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  โอ้ย
โอ
สงสัยทับสิน้
ย
ทับ กระดูกทับสินซักเล่าบาดนี่
เฮ็ดจะเฮ็ดจะได้จังสิขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยตายตายตายเออ เออต้องขึ้นแน่นอนไปมีวิธีอยู่ เออ โอ้จับบอดีเนี่ยมันยุดโลดพี่น้อง
เออ
จุดสำคัญเด้อนี่เด้อ
ตาโต เศร้าเลยบ่
จัก
เดี๋ยวนี้เขาบ่มักอันนั้นแบบห้องหาผ้าหาอันน้ำมันบ่ดีนะมึงหมอลำเดี๋ยวนี้เขาบ่เอิ้นหาผ้าหาผลเร็ว
บ่มาห้องหาฟ้า
เออ
เออกะได้กะเปลี่ยนเนี่ย
ผ้าอีผ้าฝนตกปะ
เอา
ฝนตก
สมปีแท็กซี่
มึงซักบ่ดีดิ
เออ
โอ้สงสัยเนี่ยคอยเป็นว่อแล้วบัด ไป เปลี่ยนเบื้องใบบัดนี้
บ่ไร
โอ้
อันตราย
เอาเอาพี่เอาเมียไปนั่งเบื้องนั่นบัดให้เจ้ามานั่งเบื้องนี่
ให้เขานั่งบนนั้น
เออ
ห่วย
โอ้เจ้าบ่มักอันเรื่องห้องหาฟ้าไม่บ่
แม่แม่
เออคอยที่เอาแบบไม่ก็ได้
เจ้าเอานั่ง
เอานั่งหนึ่งเออสองสามเออโอ้ยเปล่านางไว้อีกเนาะ
เขานั่งไป พยานขึ้นกันไป โอ้จะเป็นอะไรตั้งแบบนี้มันก็ลูก
ห้ามลุกเด้อห้ามลุก
เจ้า
เออ
บลูกหลอกเนาะจะเป็นโทษเป็นผู้เว้ย
อาล่ำไม่บาดนี่
เอานับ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 
เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นบ่มาห้องหาฟ้า
เออ
อ๋อ ละฝนเอ้ยฝนลิตอย ห้ามต่อก่อนแล้วโอ้ตายโอ้ย เป็นอย่างอีก
มึงได้ไปหาพ่อหาแม่มึงหมดเลย
โอ้ย พอจะไปกูเครื่องก็มาฝนตกที่ไหน
อีกแค่
ฝนตกที่ไหนกูจะไปกูเครื่อง
คนมันฝนตกมันบอกแม่
มึงเอาหาผ้าผ้าฝนที่ไหน
ก่อนล่ำกูก่อนล่ำกู
ห้องอีพรบอก
โอ้ยมึงสัตว์ตายหาแม่มึงเห็นยัง
แล้วมาฝนฝ
ก่อนลำกูยังว่าก่อนลำ
จะสิจะได้บ่รายงานเนี่ยอยู่บ่ได้นี่
มึงฟังขักๆมาซื้อก่อนลำก็ยังว่า เออมึงจะบวก
เป็นเสียหน้าเสียตากูบ่นี่จะได้งานอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่นี่
เออแน่ตังข่อยบันนี้คือว่าเฮียซากเบิ่นบัด
สีแดงไปหาสีแตกหยาขอรับใครได้มาขอรับ
เออ
โอ้ย เจ็บเบิดแอวกูเบิดบาด มันสิอะไรวะนี่สงสัยมันแรงสิเฮ็ดกันคักๆกูนี่
อัน เจ้าภาพ
ฮะ
อันก็พ่อใส่ได้อยู่บ่อันลำ
เออได้อยู่ แต่ว่าแอวนี่ที่มันบ่ได้นะ เออ
เอลเป็นจังไดล่ะเจ้าภาพ
ตั้งแต่มันจักสี
โอ้โอ้
อ้าวเป็นสี่
โอ้ย
อ่ามึงเห็นแอวเจ้าภาพเอาจักสี่ซะ
เอาแต่ไหน
ตั้งกับพ่อไรอยู่
โอ้
อยากอยากอยากเบิ่งรับสิ่ง
ฟังลำซิ่ง
เจ้า
โอ้ ได้ลำซิ่งก็ได้ถนัดดี
รับสิ่งอะไรบ่
ได้
สิ่งนี้คุณผู้หญิงดิ
โอ้ยก็นี่นี่นี่เนี่ยข่อยนี่เป็นหมอลำซิ่งคือกัน
เอาเมียเจ้าอีก
เออสาวหมอลำซิ่ง เอล ดี
จะเป็นผับอยู่บ่เอาก็สิ่งสาตังตัวนี้เอาเอานี้ก่อนนี่ตังตัวนี้
เออ ค่อยว่าเอลดี เออเอาไปเออเอาไปเบียนไปเบียนละเออ
ตังตัวนี้ยาวเอานี้ก่อน โอ้ย
เออเอาไปเบียน
บ่มาจ้าจะได้สิ
เอาไปพูดเอาไปแล้วพูดโอ้ย
ตัง ตังกูบอกว่า
ไปแล้วพูด พูดเอาไปแล้วพูด
เอา
โอ้ย
เป็นมันโพดมันโพด
ฟาดเข้าไปในที่บ่เมามิงไปนั่น
โอ้ย เอา เอารับสิ่งสวัสดี
หันซิ่ง
รับขอกันฟังแล้ว
หันซิ่งให้ยาวใส่กัน
เจ้า
โอ้ได้ได้ได้
เพราะว่างานก่อนมักกระดวนเขามาเร็ว
โอ้
เออ
พอดีเลยพอดีเลย
เจ้าเจ้า
เออ ไม่เค
เอายาวอาจารย์นักดนตรี
เอออาจารย์ได้ไหม เค อาสิ่งมันเอา เจ้าภาพเพิ่นอยากเบิ่งอยากเห็นว่าสิซิ่งแอลดีบ่
เอามามารับสิ่งก่อนนะแม่ อ่า ว่ามันสิคักตอนไหน มาที่โด สมกับตาเขาด้วยอีหลีตัวนี้ เป็นนักชกแบบหมอรับขนาดนี้ เอา เก้าเข้าไปมาเลย นี่ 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 โอ้ย มาที่โด เนี่ย หยุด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 กัน เอาลูกไปไหมมันตายแต่ว่า ตาที่โด สมัครคักมาดีเลย แท็กซี่ หมอดำ พระเอกหมอลำนางเอกหมอลำเอา
เออ โอ้ย โอ้ยมีแหงมีแหง
ผ่านอยู่ว่าอาย
ผ่าน
เพชรจะไหล
คัก
มวนอยู่บ่
มวน
พอใส่ได้อยู่ว่าอาย
ใส่ได้
เป็นแน่
อืม จะเป็นดวง
โอ้ยอีปอบทางมึงเลย
<laughs>
กินของกูยังบ่แล้วมึงจะไปกินของมัน
ของผัว
เจ้าภาพนี่หว่า
ของผัวมันหน่อย
แมนของเจ้าภาพก็สิบ่เหลือนี่ก็เป็นจังซี่
เออ
พนันว่าอยากได้เสาสองแรงสองยังบ่พอ เจ้าภาพ
เจ้า
มวนอยู่บ่
มวน
คักอยู่บ่
คัก
จ้างบ่
บอ
อีเค
ไปจ้างผ่านบ่
เจ้าภาพบ่จ้าง
แต่สิจ้างไปสิแตกอย่างล่ำกันระเบิงแล้วซิ่งกันระเบิงแล้ว
ไม่เจ้าภาพ
จ้างไปอย่างเห็นบ่เดาอีแม่
อีเค
ไปเมื่อเฮา
เมื่อบ่ได้เจ้าภาพกูนี่
<laughs> ไว้กับเมื่อเดี๋ยวเราสร้างเป็นสิจ้างไปหยังจังเลยเดียว
ที่ว่าใส่
โอ้ย
มึงจะไปใส่
<laughs> อ่า
จ้างแล้วจ้าง
โอ้ยนักเด็กหมอลำขนาดนี้เว้ย
มึงจะจังไร
สิจ้างบ่ มาล่อให้ฟังล่ำมาล่อให้ฟอดให้สิ่ง
ฮะ
ล่ำเรื่องก็ได้ฟังแล้วล่ำสิ่งก็เห็นแล้ว
เออ เออก็ฟังก็จะมาบ่อยากจ้างก็ยังมาไปไป
หยุดเดี๋ยวนี้
หัว
เค
มึงเสียจากไหนกู
จัดการ
มึงจ้างหรือมาจ้าง มึงมาเนี่ยกูเต้นอีหยัง
เออ
โอ้
พา
เราแท้บ่
มาเลย
จัดการมันเฮ้ย
มึงจะจ้างหรือเปล่า
อ้า เอ้ย
มาโลบะเลยมึงยางไปยางมาปวดแผลกูตาย
หมอลำนักเลง โอ้โย คอยฟังแหละหมอลำกับมวนเสียงเจ้า
จะว่าเด้อมัวจะว่าเอามัวเด้อ
นางเอกกระรับมวนเออ ท่านบจางกับบ่ไหลได้แม่อีโตบักใหญ่มัน
อย่าอย่ามาเจอกับหมอลำนักเลง
โอ้ยจำเป็นบาทนี้ท่านบจางกับบ่ไหล
อันนี้อันนี้หมอลำนักเลงนี่
ท่านบจางกับบ่ได้เมื่อบาทนี้เสียใจได้บาทนี้อาจังซี่ซะจ้างกะจ้าง
เออ ตกลงจ้างอยู่บ่
เจ้า
เนี่ยใครเนี่ยบาดนี้
แต่ว่า
เอาถือไว้
จังซี่ ให้เมียเราไปเส้นกับลูกน้องใคร
เออ
เจ้าต้องร้องเพลงให้กับก้อนสองเพลง
เอาให้คอยห้องเพลง
อ่า
เออได้
ร้องไล่บอกคำร้องไล่ก็สิจ้างก็สิเส้น
ได้ โอ้ยได้เบิร์ดเรื่องเพลงเรื่องลำจะมาเพลงใดลำใดบอกใครเลย